โอ้ ตรงนี้ได้ยินเสียงจริงเว้ย เสียงที่ระเบียงอ่ะลุกไปดูให้หน่อยนะนะนะลุกไปดูให้หน่อย
ไปเลย
เอา
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องช้ำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรไหมโอ๊ยตบมันที
เออคุณนั่งตรงนี้คุณยังได้กินเลย พอใจยัง
พอแล้วเลิกถ่ายแล้ว ผมเอาหน้าตาผมเอาหน้าตา
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอก
ก็คือการเสียสละ ผ้าพัน
ดูเงียบกิ๊บ
ผ้าเช็ดตัวกูเอง ผ้าเช็ดตัวกู ผ้าเช็ดตัวกูไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกอย่างเกงในกูก็ต้องสละ
เลือกกูเนี่ยทิ้งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
สายพันธุ์ใหม่ อีแม่
คนขโมยกางเกงในชอบขโมยกางเกงในไปดม
อีแม่ก็จะเป็นพวก
ชอบดมจีสติง ขโมยของเพื่อนทุกคนไปดม
มันไม่จริงเลย
ไม่ได้ก่อนถ่าย เห็นว่าขโมย
ไม่มีให้ขโมยดิ อิจฉาอยากให้โดนขโมยมั่ง เพราะไม่เคยใส่กางเกงใน
อีแม่ไม่ใส่กางเกงใน
อีแม่ไม่ใส่กางเกงในอีแม่ไม่ใส่กางเกงใน
ดูไหม
เฮ้ยดูดิ
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกัน
อันนี้ก็ตอนประมาณ
ตีสอง
ตีสองแล้วก็ยังไม่หยุดถ่ายกันเลย ง่วงไหม
ง่วงมากครับ
ขยับเข้ามาใกล้กันขยับเข้ามาใกล้กันเพราะว่า
ตาล้าไม่ได้นอนมา2 คืนแล้ว นักแสดงก็มีสปิริตมาก
มึงหลงทาง
ขยับแล้วก็มอง
คือทุกด้านมันไม่มีทางออก
ถ้าเกิดเรื่องหลงทางต้องแพนไปที่หน้า
คนเต็มที่มาก ตีสองไหวไหมสู้ไหม สู้ไหม
ไม่ไหวแล้วตีสองแล้วอยากนอนแล้ว
โอเคโอเคโอเคถ่าย
ตกเย็นต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message พิมพ์บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีๆอยากมีชีวิตรุ่นใหม่ตรงเข้าไปที่พาวเวอร์บาร์
จ้างคนบ้ามาทำไมนะมันถูกค่าตัวถูก มีแต่คนบ้า
ทำไมเนี่ย
เล่นไม่รู้เรื่อง
ไอ้กล้อง
นี่
อะไร
เย็นเข้ามา เย็นจะไปเลย
จริงเหรอวะ
กูได้ข่าวนะแม่งเย็นทุกปี
เฮ้ย เหี้ยแล้ว เป็นไงวะ เป็นอะไรตาย
แค่นี้
อร่อยมากเลย
เบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป กับคนคนหนึ่ง ก็มันรักจริงมาจากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องมาผิดฝันไม่ว่าจะเป็น
อะไรอร่อย
มันยังมีคนโง่ทำอีกเหรอเนี่ย
ตะวันกินกับอะไรก็เลย
โคตรดี เหมือนตอนเดินไปหาผู้ชายอ่ะ
ทำท่าวีท่าวี โอ้โห ทำท่าวี
เนาะ
ท่าวีแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันจะมาโรงเรียนสาย
แล้วผิดมาอะไรเงี้ย เอาเบียร์เปล่า เอาเบียร์ป่ะ เอ็มปีไปเอ็มร้อย เที่ยวอยุธยามาได้กี่วันแล้วครับ
มา4 วันแล้ว
4 วันมาจากไหนครับผม
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนะครับ
โดนเพื่อนทิ้งมา
โดนเพื่อนทิ้งมา น่าสงสารจริงๆเพื่อนกลับหมดนะครับเหลือตัวเองอยู่คนเดียว
ผมก็เลยครับผมก็ก่อน
นะครับ อยุธยาเที่ยวไหมครับ
ไม่เคยไปเหมือนกันเนี่ยอยู่แต่บ้าน
ไม่เคยแล้วนี่ไม่ใช่อยุธยาหรอครับ
ใช่
ใช่นะครับอยุธยาได้ออกเที่ยวมั้งยังครับ
ยัง
อ๋อไม่เน้นเที่ยวครับ
หัวกล้องเหรอ เกงใน ส่งเกงในมา ส่งมา
เอาจริงเลย มันโดนลูกนี้มันชอบหนีเลย ดีนะ โอ้โหดีสองมือกล้อง
เลนะเนี่ย ฉากที่จะเห็นหน้า ไม่แต่งหรอก เนี่ยดูอย่างเมื่อกี้อะ เห็นหน้าไม่แต่งพอไม่เห็นหน้าเสือกแต่ง คนอะไรวะ
ใครอะ
ไอเล
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง